เอ้ย เห็นพี่มาแต่ออกกำลังกาย <laughs> อุ้ย สิปีนคอก <laughs> สิปีนคอกออกไปหาพี่แล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
เอ้ย เห็นพี่มาแต่ออกกำลังกาย <laughs> อุ้ย สิปีนคอก <laughs> สิปีนคอกออกไปหาพี่แล้ว แต่ว่าพี่ก็เปิดขาให้น้องดีดี เอา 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 เอ้ย แรกๆ กะเข้าหาน้องกะบ่ทันกล้าปานใดดอก กะยังเสียวๆ ย้านน้องอยู่ น้องตัวน้อยแฮงโพด <laughs> ทุกวันนี้มาถึงใดถึงกัน พุ้น พุ้น พุ้น
เดี๋ยวพี่ปีเปลี่ยนกะเด้อ พี่จอยมาเลี้ยง
<laughs> ให้พี่จอยมาเลี้ยงเด้อนี่ อุ้ย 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 อุ้ย
ไม่ต้องห่วงลูก พี่จอยเลี้ยงด้วยลำแข้งลูก
กินบ่ บ่กิน อยากเข้ามานี่แหล้ว โอ้ย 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 แล่นนำพี่ โอ้ย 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 หรือตน โอ้ย ไป ไป ไปเข้าป่อง เคยเข้าไปลูกไป ไป ให้เขามาเล่นนำแหน่จักหน่อย โอ้ย พุ้น ย่างนำเขา ไป เอิ้นเอา บัดนี้เอาไม้เข้าที่หมดแล้ว บัดนี้บ่มีป่องเด้อบัดนี้ โอ้ย โอ้ย วิ่งตามพี่ ย้านพี่บ่เข้ามา โอ้ย เบิ่งพี่เพิ่นก็ได้ เอ้ย หม่องใดก็เข้าได้เบิด เฮ้ยเนาะ ดีใจลูกเข้ามาหา ขี้แตกเยี่ยวเหี่ย ตีมือตับตับ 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 ข้าแต่หยอกแม่อยู่ ตาเอ ตาเอ พี่ปีเอ้ย พี่ปีจ๋า พี่ปีไปเที่ยวไสมา เอ้ย หล่าคิดฮอด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หล่าคิดฮอดพี่ปีเด้ เบิ่งแม่เพิ่นก็ได้ จ๊ะเอ๋ ลัดทางเขา ลัดทางเขา อุ้ย แม่ตายก็ได้เนาะ เคาะมือตับตับ ดีใจแฮง ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาติ <laughs> เดินนำพี่แล้วบัดนี้ <laughs> พี่จะไปไหนหนูก็จะไปด้วย เออ เอา บึ๊บ เออ นั่น ปึ๊บ เออ พี่เพิ่นก็ได้เบิ่งแน่ ได้แบบแม่คักๆ เอา ดันให้น้องว่ะ ดันให้น้องเบิ่ง ดันให้น้อง เปิดขาแล้วก็ดันว่ะ <laughs> สามสาว สาวต่าย สาวปี สาวใบข้าว ไปไหน ไปไหน ให้ไปนำแน่ ให้หล้าไปนำแน่ พู้นเสียงแม่เพิ่น เสียงดี โอ้ย หลุม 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 เสียงดีกว่าลูกอีก แม่เพิ่นนี่ หลุมแม่ต่ายขุดไว้ กับดักแม่ต่ายเนาะ ตกหลุมรักแม่ต่ายว่าได้ โอ้ อ่อนอัวเขาคัก ย้านพี่บ่เข้ามา กลัวพี่จะไม่เข้ามาหา ว่าซั่น เฮ้ย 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 มื่น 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 นั่น ปีปีจ๋า ปีปีจ๋า เปิดให้แน่ เปิดขาให้แน่ ปู้น <laughs> คนกำลังเล่น สาวหน้าแดง สาวแก้มแดงติ ตามพี่ติดแจเลย ติดพี่เลย เด็กน้อยติดพี่ละ พี่ก็ติดแม่ เฮ้ย เฮ้ย เขาเฮ็ดหยังกันนะ ฮะ ฮะ พาน้องยืนนิ่งๆ ดู เฮ้ย อุ่นอัวเขาอีกแล้ว <laughs> เขาสิเริ่มรำคาญละได้นี่ พี่เข้ามาเล่นนำกะอุ่นอัวเขา คิดฮอดเขาหลาย ทางพี้ ทางพี้ลูก ปี ปีเอ้ย ปี ปี ไปเล่นดินทราย ขาว พุ้นพี่ไปเล่นดินทรายละพุ้น ให้เร็ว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  พุ้นพี่ปีเล่นดินทรายแล้ว เรียกให้ลูกกินนม แต่ลูกไม่สนใจ จะมาเล่นกับพ่ออีกแล้ว เขาถมหลุมไว้ให้ ถมหลุมไว้ให้ แล้วมันสิตกหลุม ปีเอ้ย ตีมือเอิ้นลูก ลูกก็ไปยืนจุ่มกันอยู่พุ้น ทางพี้ ทางพี้ ปีเอ้ย ปีเอ้ย ข้าวเอ้ย ปีเอ้ย ข้าวเอ้ย จอบ จอบย่าง ย่านตก เบรก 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 เออ พาน้องเบรก ยายน้อยหายลิบเลย พี่บังหายหมด จักว่าดีใจอีหยังแท้เนาะ ไป งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ ไป ไปลูกไป ไปเข้าบ้านได้แล้ว ไป ไปบ้าน ไปบ้านพุ้น ไป ไปบ้านเด้อ เอา รอดูตัวเล็กๆ <laughs> ตัวเล็กๆ จะตามพี่ไปไหม พุ้น แม่พุ้น ตามไปแล้ว ไปแล้ว พี่ไปแล้ว พี่สิไปเข้าบ้านแล้ว มื้อหน้าจั่งเล่นกันใหม่ ยังห่วงอยู่ ยังห่วงอยู่ ยังบ่อยากข้ามอยู่ <laughs> พี่ไปแล้ว <laughs> แล่นนำก้นเขา เอ้ย โย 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 <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า